สวัสดีครับพบกับของต้องมี ARTY DIY กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับทางแบรนด์ OSUKA นะครับ เป็นเครื่องฉีดน้ำไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์เขานะครับ รุ่น OCPW607-P1 ครับ ตัวนี้นะฮะแรงฉีดสูงนะครับ ล้างได้หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพื้นนะครับ ล้างแอร์ล้างรถ หรือว่าล้างคราบตะไคร่ต่างๆ ที่มันสกปรกอยู่ตามพื้นซีเมนต์ของเรานะครับ ตัวนี้สูงสุดแรงของเขาจะอยู่ที่ 60 บาร์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ในตัวนี่จะเป็น 5 แอมป์อาวนะครับที่ความแรงระดับ 1 นี่นะฮะจะใช้ล้างรถได้ 2 คัน ล้างแอร์ได้ 3 ตัวเลยนะฮะหรือว่าใช้งานได้ประมาณ 30 นาทีบวกลบนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะจุดเด่นอีกข้อหนึ่งเลย อายุการใช้งานนานขึ้นกว่า 2 เท่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับครับแล้วตัวนี้เป็น key highlight ของเขานะครับ ปรับความแรงได้ 3 ระดับนะฮะก็คือ 30 บาร์ 45 บาร์ 60 บาร์นะฮะเราสามารถเลือกปรับได้เลย ไม่ว่าจะเป็นล้างแอร์ล้างรถหรือว่าล้างพื้นนะครับ เลือกปรับความแรงตามความเหมาะสมของเราได้เลย แล้วก็ยังโชว์สถานะแบตเตอรี่ที่หลังเครื่องด้วยนะครับ ไม่ต้องกดเช็คที่ตัวแบตเตอรี่ก็ได้นะฮะดูง่ายๆที่หลังเครื่องได้เลยครับ 100% safety แน่นอนนะครับ ตัวนี้ไม่มีกระแสไฟเข้าสู่ตัวเครื่องนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าไฟบ้านท่านรั่วเข้ามาที่เครื่องนะฮะเราไม่ได้ต่อกราวไว้ ตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนนะฮะเพราะว่าเป็นใช้แบตเตอรี่ DC นะครับไม่ทำอันตรายแก่เราแน่นอน แม้กระทั่งจะมีไฟรั่วเข้าตัวมอเตอร์ 2 in 1 ด้วยนะครับใช้ได้ 2 แบบก็คือคุณสามารถต่อตรงกับสายยางเข้าสู่ก๊อกน้ำของเราเลยนะฮะหรือว่าจะถังน้ำก็ได้นะครับก็คือใช้ดูดน้ำขึ้นจากถังนะฮะเราได้ 2 แบบเลยแล้วแต่หน้างานที่เราใช้งานเลยนะครับแล้วก็มีกระป๋องฉีดโฟมที่แถมมานะฮะสามารถทำโฟมฉีดล้างรถได้เลยนะครับข้อดีของตัวนี้นะฮะมีระบบ Soft Start นะครับช่วยป้องกันการกระชากของมอเตอร์นะฮะช่วยยืดอายุการใช้งานมอเตอร์ให้ได้ยาวนานมากขึ้นนั่นเองนะครับสายยางที่แถมมานะฮะก็ไม่หลุดหรือไม่ม้วนตัวง่ายนะครับและที่สำคัญตัวนี้อีกตัวหนึ่งไม่รบกวนใครด้วยเสียงที่เบากว่า 20% เทียบกับเครื่องฉีดน้ำที่ต้องใช้ปลั๊กไฟบ้านนะครับเช่นเคยครับไม่แนะนำให้ใช้กับแบตเตอรี่ต่ำกว่า 4 แอมป์อาวนะครับแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ 4 แอมป์อาวจนถึง 7.5 แอมป์อาวครับและตัวนี้นะฮะแรงดันน้ำปรับได้ 3 ระดับเลยนะฮะระดับ 1 30 บาร์ระดับ 2 45 บาร์และระดับ 3 60 บาร์ครับแล้วก็ flow rate ของเขานะครับอยู่ที่ 4.9 ลิตรต่อนาทีในระดับ 1 นะฮะ 5 ลิตรต่อนาทีในระดับ 2 และก็ 5.2 ลิตรต่อนาทีในระดับ 3 นะครับ น้ำหนักตัวเปล่า 1.3 กิโลกรัม ถ้ารวมแบตเตอรี่ 5 แอมป์อาวที่แถมมาในเครื่องนี้นะฮะ จะอยู่ที่ประมาณ 1.97 หรือว่าตีคร่าวๆ เลขกลมๆว่า 2 กิโล น้ำหนักก็ไม่หนักหรือไม่เบาจนเกินไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับ แกะกล่องด้านนอกออกมานะฮะเขาก็จะมีเป็น soft case ด้านในแบบนี้นะครับ พอแกะออกมาก็จะเป็น soft case แบบนี้สวยๆเลยครับ นี่นะครับเมื่อเราเปิด soft case ออกมานะฮะอันดับแรกที่เราจะเจอเลย เช่นเคยครับ ทุกตัวของ OSUKA เขานะครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนั่นเองครับ โดยที่เพื่อนๆสามารถสแกนตรงนี้นะฮะเข้าไปดูการใช้งานของเขาได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นใบลงทะเบียนรับประกันออนไลน์นะครับหรือเป็น warranty card นั่นเองนะครับสามารถสแกนไลน์ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำตามขั้นตอนใน Line OA ของเขาได้เลยนะครับ สินค้าของเขารับประกัน 6 เดือนนะครับ และตัวนี้เป็นสายยางที่พูดถึงครับสายยางแถมมาให้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นข้อต่อสวมเร็วนะฮะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ล็อกกับตัวถังน้ำเวลาเราใช้ถังน้ำแทนที่จะต่อตรงจากก๊อกนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองสำหรับเอาไว้ดูดน้ำในถังขึ้นมา และตัวนี้ก็จะเป็นตัว copper เป็นข้อต่อเอาไว้ต่อกับพวกขวดน้ำนะครับ และส่วนอันนี้ก็คือถังน้ำพกพาที่ผมได้กล่าวถึงนะฮะ ความจุถึง 13 ลิตรเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เวลาจะใช้ก็แค่ดึงยืดขึ้นมา มันก็จะเป็นทรงถังแล้วนะครับ เวลาเก็บก็พับเก็บง่ายสะดวกพกพาแบบนี้เลย แล้วตัวนี้เป็นข้อต่อ 90 องศานะครับ สามารถปรับซ้ายปรับขวาอย่างนี้ได้นะฮะ เอาไว้ล้างแอร์นี่ผมว่าเหมาะมากเลยนะครับ ตัวนี้หรือจะเป็นล้างพวกช่วงล่างรถยนต์นะฮะ เวลาเราจะเข้าไปแล้วปรับเลี้ยวแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น O-ring สำรองนะครับ เวลาใช้งานต่างๆนะครับ ที่ชาร์จที่แถมมาก็จะเป็นตัว 1.5 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะ และตัวนี้เป็นกระบอกสำหรับฉีดโฟมในการล้างรถนั่นเองนะครับ และตัวนี้นะฮะก็เป็นหัวฉีดน้ำ6ใน1นะครับที่เขาแถมมาสามารถปรับได้เลยนะฮะสุดยอดเลยจะล้างรถจะรดน้ำต้นไม้ จะล้างพื้นจะทำอะไรได้หมดเลยครับผม และตัวนี้ก็เป็นก้านปืนอัดฉีดแบบยาวนะครับเอาไว้ต่อได้เลยครับแล้วแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบ AquaGuard นะครับหรือแบตเตอรี่แบบกันละอองน้ำนะฮะตัวนี้ไม่แนะนำว่าให้แบบไปจุ่มน้ำหรืออะไรนะครับเพราะว่ายังไงแล้วท้ายที่สุดมันก็สามารถซึมเข้าไปได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ที่เขาออกแบบมาคือกันละอองน้ำเวลาเราใช้งานล้างรถหรือกำลังล้างอัดฉีดอยู่นั่นเองครับแบต AquaGuard ตัวนี้นะฮะจะมาพร้อมกับความจุ 5 แอมป์อาวนะครับไฟแสดงสถานะด้านหน้าจะเป็น 3 สีนี้นะครับเขียวเหลืองแดงนะ และตัวนี้ฮะเป็นไฮไลท์เราเลยคือตัวเครื่องนะครับ OCPW607 นั่นเองนะครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงสูงสุดถึง 60 บาร์เลยนะครับโอ้โหสวยงามนี่นะครับด้ามไกอย่างที่เขาบอกใช้งานง่ายไม่เมื่อยนะครับเพราะมันกดง่ายๆแบบนี้เลยเรามาว่าถึงวัสดุและ material ที่เขาให้มานะฮะวัสดุที่เขาให้มานะครับเป็นพลาสติก ABS อย่างดีเลยนะครับไม่ได้มีตัวยางหนึบๆเข้ามาช่วยในการเป็น grip จับหรือว่าอะไรนะครับเป็นพลาสติกอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าตรงท้ายเครื่องตรงนี้ตรงด้ามจับนะฮะมีการทำเป็นร่องเอาไว้นั่นเองนะครับเพื่อที่เวลามือเรามีความชื้นจากน้ำนะฮะจะได้จับได้โดยที่เครื่องมือมันไม่ได้ลื่นจนเกินไปนะฮะแต่เนื้อพลาสติกที่ให้มาดูดีนะครับเป็นดำกึ่งเงานะครับไม่ใช่ดำด้านซะทีเดียวนะฮะแล้วก็ตัดด้วยเส้นสายสีเทาตรงนี้นะครับก็ด้านนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับเป็นโลโก้ทางแบรนด์ของเขานะครับ OSUKA นะครับตัวนี้นะครับเราตัดมาที่ท้ายเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับหรือว่าเป็นปรับเบอร์นั่นเองนะฮะปรับได้เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับครับแล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแสดงสถานะแบตนั่นเองนะครับครับแล้วถัดมาด้านนี้นะฮะก็จะเป็น nameplate ของเขานะครับก็จะบอกว่าแรงดันสูงสุด 60 บาร์นะครับอัตราการ flow rate ของน้ำก็คือ 5.2 ลิตรต่อนาทีนะครับเดี๋ยวผมลองใส่แบตให้ดูนะ นี่นะครับแบตอัลฟากาดของเขานะครับพอเราใส่แบตไปแล้วนะครับพอเรากดทีนึงนะครับตัวนี้ก็จะอยู่คำว่า P1 P1 ก็คือเบอร์1ครับกดอีกทีก็จะเป็น P2 ก็เป็นเบอร์2นะครับกดอีกทีก็จะเป็น P3 เป็นเบอร์3นะครับหลักการกดใช้งานโหมดแล้วก็ไฟแสดงสถานะแบตตัวนี้จะเหมือนเครื่องเป่าลมของเขานะครับตัวที่เป็น blower นะตัวนั้นที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับและส่วนตัวนี้ก็จะเป็นข้อต่อน้ำเข้าของเขานะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานประสิทธิภาพกันเลยดีกว่าครับครับและนี่คือถังน้ำของเขานะครับที่แถมมานะครับถังน้ำ13 ลิตรของ OSUKA นะครับใช้งานได้จริงนะครับแหมไม่ใช่แถมมาเล่นๆนะเนี่ยนี่เบอร์1นะครับ ลองสังเกตดูนะครับนี่แค่เบอร์1นะฮะผมว่า แรงดันของเขาก็เพียงพอนะครับเพราะว่าอันนี้แรงดันแค่30 บาร์นะครับที่เบอร์1นี่ก็ยังล้างพื้นได้โอเคเลยนะครับเนี่ย อันนี้ผมจะลองที่ P2 ครับเบอร์2นะ เบอร์2ตรงนี้จะเป็น45 บาร์นะครับ โหใช้ได้เลยนะ ที่ตะไคร่กระจายเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะลากยาวๆได้เลยนะฮะไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่ามันจะตัดหรือมันจะร้อนอะไรยังไงนี่มันเป็นมอเตอร์ brushless ครับมันทนทานนะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองล้างรถดูนะครับใช้ P2 นะครับ45 บาร์ไม่รู้จะแรงไปไหมนะ โดยใช้เป็นหัวที่เขาแถมมา6ใน1นะครับตัวนี้จะกระจายที่40องศานะครับ โอ้ย จำๆเลยฮะ โหสุดยอดครับ จริงๆผมว่าล้างรถเบอร์1ก็พอนะ45 บาร์เหมือนจะแรงไปนะครับ นี่ก็คาแคร์มาเองเลยนะครับตัวนี้ใช้ได้เลย อัตราการใช้น้ำของเขาก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้กินอะไรมากมาย ถือว่าคุ้มค่ากับการล้างรถดีกว่าเปิดจากก๊อกโดยตรงนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะลอง test ล้างคอยล์ร้อนแอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ โอ้โห อันนี้เพิ่งล้างไปนะครับ แต่ว่า PM 2.5 ช่วงนี้มันเยอะนะครับ นี่ครับ ลองดูนะ อย่างเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้นะฮะออกมานะครับจะได้ล้างได้ง่ายๆนะครับ อันดับแรกทำงานเกี่ยวกับไฟเบรกเกอร์ปิดก่อนนะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ OSUKA OSID 822 ตัวใหม่ของเขานะครับ คอสั้นนะครับ มันจะเข้าตรงนี้ได้ง่ายๆเลยครับ ข้างหลังนี่นะ ด้วยคอที่สั้นนะครับ ทำงานง่ายอย่างแน่นอนใช้โหมด AI กับดอกที่เขาแถมนะครับ แล้วตัวนี้ก็มีที่ห้อยเข็มขัดนะครับ ห้อยได้เลย นี่นะฮะเราก็เปิดล้างแบบนี้นะครับ แล้วข้างในนี้อาจจะล้างได้ไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่ามันต้องล้างแผงด้านหลังตรงนี้ซึ่งติดกับกำแพงนะฮะ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ถ้าเราเข้าไปล้างแบบนี้ไม่สะดวกนะครับ นี่นะครับ เราก็แค่ต่อก้านยาวสีแดงที่เขาให้มานะครับ แล้วทีเด็ดคืออยู่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้เป็นหัวนะครับ สามารถปรับได้ 90 องศา ขวาก็ได้นะครับ ซ้ายก็ได้นะฮะ ปรับได้หลายองศาเลยเลือกเอาได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะปรับไปที่ 90 องศา โอเคครับ เราก็จะใช้เป็นหัว 90 องศาตรงนี้นะฮะ นี่ครับ โอ้โห ฝุ่นดำๆเลยครับ นี่ใช้ความแรงแค่ P1 เองนะครับ ตัวนี้สามารถปรับเฉียงแบบนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ตามองศานี่นะฮะตัวด้ามปืนเราตรงนะครับ แต่นี้เราสามารถปรับได้นี่นะครับ อย่างนี้เลยหัว ครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับกับเครื่องฉีดน้ำไร้สายแรงดันสูงรุ่น OCPW607 ตัวนี้จากทางแบรนด์ OSUKA นะครับจุดเด่นเลยก็คือใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับตัวนี้นะและก็ยังปลอดภัยนะครับด้วยวงจรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าบ้านที่เป็น AC 220 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าหมดปัญหาเรื่องไฟรั่วที่จะทำอันตรายต่อถึงชีวิตแก่เรานะครับและด้วยอุปกรณ์ที่ให้มาครบครันนะครับสามารถใช้งานได้เลยทันทีไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะอันนี้มันดีมากๆเลยนะครับและยังปรับแรงดันน้ำได้ถึง3ระดับนะฮะระดับ1 30 บาร์ระดับ2 45 บาร์และระดับ3 60 บาร์เลยครับผมสามารถทำให้ใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างพื้นขี้ตะไคร่น้ำนะฮะ ล้างแอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคอยร้อนคอยเย็น หรือว่าจะล้างรถนะฮะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยได้หมดเลยนะครับ มันสะดวกมากๆนะฮะต่อได้ทั้งหัวก๊อกแล้วก็ดูดจากถังน้ำนะครับกรณีที่ไม่สะดวกต่อจากหัวก๊อก ก็มีถังน้ำพกพามาให้ จะเป็นตัวนี้นะฮะถังน้ำพกพาขนาด 13 ลิตร ก็สามารถใช้งานล้างแอร์ได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ และด้วยแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ในแบบใหม่ก็คือ AquaGuard นะครับกันละอองน้ำนะฮะมันก็เยี่ยมยอดมากๆเลยครับและจากเท่าที่ได้ลองใช้งานนะครับแบตเตอรี่ AquaGuard ของเขาขนาดความจุ 5 แอมป์อตัวนี้นะฮะเท่าที่ผมได้ลองใช้งานล้างแอร์ล้างรถนะฮะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ที่ประมาณ 25-30 นาทีโดยประมาณที่เบอร์ 1 นะครับแต่ถ้าเอาไปใช้งานที่เบอร์ 2 หรือว่าเบอร์ 3 ที่มีความแรงเพิ่มมากขึ้น ระยะเวลาก็อาจจะลดลงไปนะฮะถ้าจะให้ดีใช้ยาวๆมีแบตเตอรี่สำรองอีกสักก้อนก็แจ่มไปเลยครับและที่สำคัญอีกอย่างเลยนะครับ เสียงรบกวนเบากว่า 20%ถ้าเทียบกับเครื่องที่ต้องเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับโอเคและใครที่สนใจเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายจากทางแบรนด์ OSUKA นะครับ รุ่น OCPW607 ตัวนี้นะครับ ถ้ามีขีด P1 ก็คือตัวเต็มครบชุดแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ราคาไม่แพงเลยนะฮะ อยู่ที่ 2,590 บาทเท่านั้นเอง โอ้โห ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับ แต่ทางแบรนด์ OSUKA ก็ยังมีตัวเปล่ามาให้นะครับ ตัวนี้ราคาก็ถูกลงไปอีกนะครับ ราคาจะอยู่แค่เพียงประมาณ 1,790 บาทเท่านั้นครับ ถือว่าราคาดีมากๆเลยครับ และถ้าใครที่สนใจผมจะทิ้งพิกัดการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปตัวนี้นะฮะ เช่นเคยครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมีสินค้าอะไรดีๆ มานำเสนออีกนั้น กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ ผมและเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สาย OSUKA OCPW607 P1 ตัวนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ